เปิดสวนสมุนไพรอภัยภูเบศรที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แหล่งเรียนรู้รวบรวมสายพันธุ์สมุนไพรไทยบนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่ SUT Wellness Academy สุรสัมมนาคารภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ทางด้านมทส.ได้ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในพระอุปถัมภ์เปิดสวนสมุนไพรอภัยภูเบศรมทส.ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมสมุนไพรไทยหลากหลายสายพันธุ์ พร้อมกับถ่ายทอดการเพาะปลูก การดูแลตามระบบเกษตรอินทรีย์ พร้อมกับเปิดตัวมะระขี้นกสายพันธุ์ไทย ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรเศรษฐกิจใหม่ที่ให้สาระสำคัญในการออกฤทธิ์ทางยาสูง พร้อมส่งต่อสู่ผลิตตำรับยาไทยยกระดับสู่มาตรฐานสากล โดยรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ทองระอา อธิบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พร้อมด้วยนายเกรียงฤทธิ์เจริญ ผู้อำนวยการสำนักบริหารวิสาหกิจเพื่อสังคม มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ศาสตราจารย์ดร.หนึ่ง เตียอำรุง รักษาการรองอธิบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีมทส.พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมกันแถลงเปิดสวนสมุนไพรอภัยภูเบศรมทส.โดยทางด้านมทส.นั้นนะคะมีศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ซึ่งได้ร่วมกันกับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้ร่วมกันยกระดับความเชื่อมั่นสมุนไพรไทย อาศัยฐานเชิงข้อมูล วิทยาศาสตร์ การศึกษาวิจัย และพัฒนา ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้เป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานสากล โดยได้มีการตรวจวิเคราะห์ดินน้ำและสารโลหะหนัก การคัดเลือกพันธุ์พืช การดูแลตามระบบเกษตรอินทรีย์ การเก็บเกี่ยวตามตำรับยาไทย ไปจนถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐาน GMP ในปัจจุบัน ซึ่งสวนสมุนไพรอภัยภูเบศรมทส.ได้รวบรวมสมุนไพรไทยหลากหลายสายพันธุ์ อย่างเช่นมะระ มะแว้ง รางจืด ฟ้าทลายโจร ในเบื้องต้นได้จำเพาะปลูกสมุนไพรมะระขี้นกไทยเป็นหลัก คณะนักวิจัยได้รวบรวมข้อมูลสายพันธุ์มะระทั้งสิ้น 12 สายพันธุ์ มีการควบคุมกระบวนการผลิต ตั้งแต่ตรวจวิเคราะห์ธาตุอาหารและปริมาณสารโลหะหนักของดิน แหล่งน้ำ คุณภาพดินและน้ำ ตามข้อบังคับของกรมควบคุมมลพิษ การคัดเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ ซึ่งพบว่าให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ได้มะระผลใหญ่น้ำหนักดี ให้ปริมาณสาระสำคัญที่สูง เหมาะกับการผลิตตำรับยาไทย ซึ่งมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 4 ตันต่อปี โดยแปรรูปแบบอบแห้ง และส่งมอบผลผลิตให้กับมูลนิธิโรงพยาบาล เจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตำรับยาไทยสูตรต่างๆ จำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ทางเรากับทางมทสนะครับก็ทำ MOU ร่วมกันแล้วก็ทำเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับมะระขี้นกแล้วก็ การปลูกมะระขี้นกนะครับในรูปแบบของ ไม่ใช้สารเคมีนะครับไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งต่อไปเราจะขอรับรองเป็นไอโฟนะครับเพื่อรับรองมาตรฐานนะครับเพื่อเป็นวัตถุดิบในการใช้ผลิต ยานะครับต่อไปครับมะระขี้นกเนี่ยเราทำเป็นยานะครับเป็นยา แคปซูลนะครับ เอาตัววัตถุดิบเนี่ยที่เห็นตรงเนี้ยอภัยเบศจะต่างจากที่อื่นในเรื่องของการเอามะระขี้นกไปทำยาคือเราจะเอาไส้ออก นะครับคือมะระขี้นกของอภัยเบศเนี่ยจะกวานเอาไส้กับเมล็ดออกเพราะว่าจริงๆมันมีงานวิจัยอันหนึ่งก็คือตัวเมล็ดของตัวมะระขี้นกเนี่ยมันมีพิษ นะครับมีพิษเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปทำยาเนี่ยในปริมาณเยอะๆพอเราไปบดเนี่ยนะครับไปทำผงยาอัดแคปซูลเนี่ยมันใช้ปริมาณเยอะเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวเมล็ดออกแต่ถ้าเรากินธรรมดานะครับกินสดเนี้ยไม่เป็นไรกินได้ทั้งผล นะครับเป็นยาอย่างเดียวครับตอนนี้ที่เราทำแล้วก็อาหารเสริมคือในรูปแบบยาเนี่ยจะขึ้นเป็นมะระขี้นกกับตัวอภัยบีเมลอนอภัยบีเมลอนก็จะเป็นรูปแบบของอาหารเสริมนะครับแล้วก็เคลมเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยโรคเบาหวานเป็นโรคที่คนไทยเป็นเยอะมากนะครับปัจจุบัน ยอดขายตัวมะระขี้นกกับอภัยบีเมลอนของเราเนี่ยโตประมาณเกือบ 60% นะครับปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่าคนไทยเนี่ยกับเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยเป็นกันเยอะมากนะครับเป็นโรคสมัยใหม่ที่คนไทยเป็นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่พึ่งที่เราไม่ต้องไปใช้ยาต่างประเทศนะครับใช้ยาสมุนไพรไทยนะครับในการลดน้ำตาลซึ่งได้ผลดีนะครับแล้วแพทย์ก็จ่ายในโรงพยาบาล แพทย์ก็จ่ายตัวมะระขี้นกนะครับให้คนไข้ด้วยนะครับ
ครับในเรื่องของความร่วมมือกับทางอภัยภูเบศรเนี่ยทางมทสเราได้มีความร่วมมือกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงที่มีโครงการของกัญชาในช่วงนั้นนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเราก็มาสนใจสมุนไพรตัวอื่นๆแล้วก็ทางอภัยภูเบศรเนี่ยเขาก็มีความสนใจในเรื่องของการผลิต เรื่องของผลิตภัณฑ์ทางด้านสมุนไพรอีกหลายชนิดเลยแล้วก็มะระขี้นกเนี่ยเป็นหนึ่งในพระเอกเลยในเรื่องของสมุนไพรโดยเฉพาะกับเรื่องของโรคเบาหวานนะครับทางมทสเนี่ยเราเข้าไปมีบทบาทในเรื่องของการทำวิจัยเรื่องของการสร้างนวัตกรรมบางอย่างแล้วก็การพัฒนาทั้งสายพันธุ์การพัฒนาการปลูกก็คือใช้เทคโนโลยีทางด้านการเกษตรเนี่ยเข้ามาช่วยโดยใช้วิชาการเนี่ยเข้ามา back up ตรงนี้อยู่แล้วทำให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมะระขี้นกที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นมะระที่มีสายพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพที่ดีแล้วก็มีสารออกฤทธิ์เนี่ยที่สูง ดังนั้นมทสเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งในเรื่องของการทำวิจัยครับแล้วก็การพัฒนาคุณภาพของตัว ผลิตภัณฑ์ในอนาคตเชื่อว่าอนาคตจะมีอีกหลายตัวครับที่ทางอภัยภูเบศรกับทางมทสเนี่ยเราจะร่วมกันในเรื่องของการทำวิจัยแล้วก็พัฒนา เป้าหมายเลยเนี่ยผมเชื่อว่าอนาคตถ้าเราพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรเยอะๆเนี่ยสมุนไพรไทยจะเป็นหนึ่งใน S curve ของประเทศได้ ในเรื่องของการทำ Product ที่เป็น Premium Product แล้วก็ใช้สำหรับคนทั่วโลกเลย อันนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของทางมทสแล้วก็ทางอภัยภูเบศรครับ วันนี้ 15 ไร่ที่เป็นพื้นที่นำร่องตรงนี้เชื่อว่าอนาคตถ้าตรงนี้ทำได้ดีขึ้นเนี่ยการขยายพื้นที่ทำได้เลยครับ เพราะว่ามทสเราพร้อมแล้วก็สามารถที่จะให้ในเรื่องของการปรับแปลงถ่ายทอด แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีเราต้องการให้คนที่มีส่วนร่วมเช่นเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้ามารับเทคโนโลยีด้วย เพื่อที่จะทำให้โครงการเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นครับ
นอกจากนี้นะคะผลผลิตจากสวนสมุนไพรจะถูกนำไปใช้จริงทั้งในการวิจัย การเรียนการสอน การบริการสุขภาพแก่ประชาชน คลินิกแพทย์แผนไทยเพื่อประยุกต์ แล้วก็เพื่อให้บริการด้านการดูแลสุขภาพครบวงจร และจะได้ร่วมกันพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่เกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และจะเป็นแหล่งสร้างบุคลากรแพทย์แผนไทยรุ่นใหม่ ที่ผสานวิทยาศาสตร์กับภูมิปัญญาไทย สร้างความเข้มแข็งด้านการวิจัย พัฒนา ขับเคลื่อน และยกระดับสมุนไพรไทย สู่การยอมรับในระดับสากลกันต่อไปค่ะ